สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจาก Tokyo Revengers นะฮะกับตัวนี้ก็คือทาเคมิจิของเรานั่นเองนะฮะพระเอกของเรานั่นเองอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะแบบนี้นี่ อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตัวนี้นะครับในกล่องก็จะเป็นลักษณะนี่แบบนี้ นะครับตัวนี้ก็คือจะมาเป็น ถุงถุงเดียวเลยนะฮะก็คือแบ่งเป็นตัวมาเต็มกับแบ่งเป็นฐานมา2ช่องแบบนี้เอง นะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน ตัวฐานนะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คือฐานเป็นสีดำปกตินะฮะนี่ ส่วนตัวนะครับอันนี้ก็คือจะมาตัวเต็มๆไม่ได้ว่าแยกส่วนอันไหนมาเลย นะชุดก็คือจะเป็นชุดนักเรียนนะฮะสีดำปกติเลยกางเกงก็จะเป็นสีดำปกติเลยแต่ว่ากางเกงก็จะดูแบบพองๆนะแบบพองๆขึ้นมานิดหน่อยรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าหนัง นะฮะปกติ ตัวก็คือจะมีสีทองตรงกระดุมไม่ได้ไฮไลท์ส่วนตรงไหนเท่าไหร่ ผมออกเป็นเหลืองทองนะสีผมเนี่ยจะออกเป็นเหลืองเหลืองทองทอง นะครับไม่ใช่แบบเหลืองอ๋อยหรือว่าทองจ๋อยเลยนะฮะแต่ว่าเป็นแบบเหลืองเหลืองทองทองหน้าก็จะเข้มๆแบบนี้นะฮะนี่ นะฮะมือก็จะกำหมัดอยู่แต่ว่า ไม่ได้มีรายละเอียดส่วนต่างๆเท่าไหร่ตัวนี้ถ้าไม่มีฐาน ยืนได้นะฮะนี่ ถ้าไม่ได้ใส่ฐานยืนได้ปกติเลย หรือถ้าจะใส่ฐานก็ได้นะฮะตัวนี้ อย่างตัวทาเคมิจิอันนี้ก็คือไม่ได้มี ลูกเล่นอะไรมากมายเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าชุดก็ชุดปกติเลย ชุดนักเรียนนะฮะ นี่ชุบ อันนี้ก็จะเป็นตัวปกติเลยก็เป็นกึ่งๆเป็นลายของ DXF นั่นแหละ นะครับไม่ได้ใหญ่หรือว่าอะไรมากมาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่มาแรงอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะฮะกับตัว TOKYO REVENGERS นั่นเองฮะ นี่ทีนี้ความสูงของทาเคมิจิของเราเนี่ย จะอยู่ที่16เซนนะครับ นี่จากนี่ถึงปลายผมอยู่ที่16เซนซึ่งก็นะไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ เท่าไหร่ก็คือเป็นไซส์ DXF เป็นเทียบกับ ตัว Draken ก็ถือว่าไซส์น่าจะใกล้ๆกันเลยตามในหนังสือการ์ตูนฮะตอนนี้เราขาดไมกี้ผมยังหาไมกี้ไม่ได้เลย โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราเอามารีวิวในวันนี้กับ Tokyo Revengers นะฮะ กับงานของ ทาเคมิจิของเรานั่นเองนะฮะ เขาจะเป็นใหญ่ในโตมันได้ไหมก็ไปลองติดตามทั้งในเมะแล้วก็ในมังงะเอาดูแล้วกันนะฮะ จะมี The Movie ที่เป็น Live Action คนแสดงนะฮะ เดือนธันวาคมมั้งที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ โอเคถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันครับ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันที่ช่องของ OHHOTOYs ของเรานั่นเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ